สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับฝูงไดโนเสาร์ของเรานะครับ วันนี้เราจะพาฝูงไดโนเสาร์ของเรามาเดินเล่นสนามเด็กเล่นกันนะครับ วันนี้ มามีตัวอะไรบ้างครับนี่ไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้นะครับ นี่เสาร์คอยาวนี่อีกตัวหนึ่งไหนต้องให้มันเดินนี่ครับ อ๋อ โอ้โหเดินไปนะครับ เดินไปเลย อ๋อ แบบนี้ดีกว่า เอ้าหมาครับหมา เอา เอา เอาเดินไปฝั่งนู้นครับ เอาเดินกันไป นี่ อ้าวคอยาวอีกตัวนะครับ เดินต่อแถวกันไปนู่นเลย นี่ เอา เดินต่อแถวกันไปนู่นเลยนะครับไป นี่ ดูควายเราดิครับควาย เดิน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 เอา หมานอนไปแล้ว เดินไปฝั่งนู้น ตามไปครับตามไปผ่านมันเลย ไปทางนู้นแล้ว อ้าวหมานอนไปแล้วครับหมานอนกระลิงนอนแล้วนะครับ อ๋อควายเดินไปไหนครับควายสองตัวเดินไปไหนกัน อ้าว เดินกันไปมั่วไปหมดนะครับตอนนี้ อ้าวล้มไปแล้วครับล้มไปแล้ว อ้าวล้มไปหมดแล้ว วัวควายล้มหมดแล้วครับ โอ้ควายนอนดิ้นกันไปหมดแล้วนะครับ นี่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย